เส้นสีน้ำตาลนะครับ มาเข้า เอฟ สอง นะครับ คือฟิวส์นะครับ แล้วก็ออกจากฟิวส์นะครับ ไปเข้า เก้าสิบห้า คลิปนี้นะครับ อยู่กับผมนะครับ ช่างโก้นะครับ ในช่องของช่าง Ko story นะครับ มาแชร์ประสบการณ์ด้านงานไฟฟ้านะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการต่อวงจรควบคุมมอเตอร์นะครับ เป็นแบบวงจร Direct Start นะครับ วงจร Direct ก็คือการสตาร์ทตรงนะครับ จะนิยมไปใช้กับมอเตอร์ขนาดเล็กนะครับ ไม่เกิน สิบ แรงม้าหรือ เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อโดยการใช้สวิตช์ selector ตัวนี้นะครับ เป็นตัวบิดเพื่อ start stop มอเตอร์นะครับ ก่อนที่ผมจะไปต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไดอะแกรมไฟฟ้าวงจรควบคุมขึ้นมาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเลยครับ การเขียนวงจรควบคุมนะครับ ด้านบนนี้นะครับ เส้นนี้ที่ผมเขียนนะครับ ผมจะแทนให้เป็นเส้น L นะครับ ผ่านมาก็จะเป็นฟิวส์นะครับ ฟิวส์ป้องกันวงจรนะครับ จะแทนเป็น เอฟ สอง นะครับ ต่อจากนั้นมาจะเป็น Contact เอ็น ซี นะครับ ของ Overload นะครับ เป็น เอฟ สาม นะครับ Tag เอ็น ซี Overload นะครับ แล้วก็จะมาเป็น Switch Selector นะครับ ต่อให้เป็น เอ็น โอ นะครับ เอ็น โอ เป็น Selector Switch นะครับ ลงมาจะเป็น Coil Magnetic นะครับ อ่า Switch แล้วก็เขียนเป็น เอส หนึ่ง นะครับ Coil Magnetic ก็จะเป็น เค หนึ่ง นะครับ อ่า อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นเส้น N นะครับ เป็น neutral นะครับ อันนี้นะครับเป็นจะเป็นวงจร อ่า ควบคุมนะครับ วงจร control ที่ผมจะต่อนะครับ แล้วผมจะจำหลอดไฟแสดงการทำงานของมอเตอร์นะครับ ไปตรงจุดนี้นะครับ นี่เป็นหลอดไฟนะครับ แสดงการทำงาน และอีกหลอดหนึ่งนะครับ จะเป็นหลอดการโชว์การทำงานเมื่อมอเตอร์ overload นะครับ เป็นอีกหลอดหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นวงจรควบคุมนะครับ ที่ผมจะใช้ในการต่อนะครับ สังเกตตรงนี้ก่อนนะครับ เป็น N นะครับ เป็น neutral นะครับ ผมจะเบิ้ลสายนะครับ ที่มาจาก neutral นะครับ มาเข้า coil magnetic นะครับ เอ สอง นะครับ แล้วก็เบิ้ลจาก เอ สอง นะครับ ไปเข้าหลอดไฟนะครับ สีเขียวนะครับ แล้วก็เบิ้ลจากหลอดไฟสีเขียวนะครับ ไปเข้าหลอดไฟสีส้มนะครับ อันนี้คือการจ่ายไฟลบให้อุปกรณ์ไปก่อนนะครับ คือเส้นนี้นะครับ ผมจะกำหนดปลั๊กนะครับ ที่จะใช้เสียบนะครับ อันนี้คือปลั๊กนะครับ จะกำหนดให้เส้นสีน้ำเงินนะครับ เป็น neutral นะครับ สีน้ำตาลก็จะเป็นเส้น L นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็จากเบอร์สักครู่นะครับ ที่ผมบอกนะครับ ต่อสาย N นะครับ เข้าอุปกรณ์นะครับ นี่นะครับ ผมจะต่อสาย N นะครับ ที่เป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ เบิ้ลเข้าคอยนะครับ เอ สอง นะครับ แล้วก็เบิ้ลจาก เอ สอง นะครับ ไปหาหลอดไฟนะครับ เพื่อจ่ายไฟลบก่อนนะครับ หาหลอดไฟสีเขียวกับสีส้มนะครับ แต่ทีนี้เราจะมาต่อเส้น L นะครับ เส้น L เส้น L จะไปเข้า เอฟ สอง นะครับ คือฟิวส์นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ในส่วนของการต่อเส้น L นะครับ สังเกตนะครับ เส้น L นะครับ จากลายเส้นนะครับ เส้น L เส้นสีน้ำตาลนะครับ ก็จะไปเข้า เอฟ สอง นะครับ ก็คือฟิวส์นะครับ ออกจาก เอฟ สอง นะครับ จะไปเข้าที่ Overload นะครับ เป็น Contact เอ็น ซี นะครับ จะแทนด้วยเลข เก้าสิบห้า เก้าสิบหก นะครับ จาก เก้าสิบหก นะครับ ก็จะไปต่อที่ Switch Selector นะครับ เป็น เอ็น โอ นะครับ ออกจาก Switch Selector เอ็น โอ นะครับ จะไปเข้า คอย Magnetic นะครับ ที่เขียนด้วย K เอ หนึ่ง นะครับ ที่เขียนด้วย เอ หนึ่ง อ่า ก็มาต่อในส่วนของแถวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ต่อเรียบร้อยนะครับ มาไล่สายกันนะครับ ก็จากเมื่อสักครู่นะครับ ที่เราดูในไดอะแกรมนะครับ ไฟฟ้านะครับ เส้นสีน้ำตาลนะครับ มาเข้า เอฟ สอง นะครับ คือฟิวส์นะครับ แล้วก็ออกจากฟิวส์นะครับ ไปเข้า เก้าสิบห้า นะครับ เป็น overload นะครับ หน้า contact เอ็น ซี นะครับ เก้าสิบห้า นะครับ จะมีตัวเลขอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้คือ เก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ออกจาก เก้าสิบหก นะครับ ออกจาก เก้าสิบหก ไปเข้าที่ switch selector นะครับ นี่นะครับ จะไปเข้า switch selector นะครับ เข้าแล้วก็ออกนะครับ ด้านบนสองขั้วนี้นะครับ จะเป็น เอ็น โอ นะครับ ออกจาก switch selector นะครับ ก็จะไปเข้า เค หนึ่ง นะครับ เข้า เค หนึ่ง เค หนึ่ง จะเป็นขั้ว เอ หนึ่ง นะครับ ขั้ว เอ หนึ่ง ก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จบในจบในการต่อของไดอะแกรมในเส้นไฟแถวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเส้นนี้นะครับ มาจ่ายหลอดไฟเพื่อโชว์การ overload นะครับ แล้วก็จะต่อไฟแสดงการทำงานของมอเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเลยครับ หลังจากที่ผมต่อนะครับ หลอดไฟ เข้าวงจรเรียบร้อยนะครับ มาดูไดอะแกรมกันอีกทีนะครับ จากไดอะแกรมไฟฟ้านะครับ หลอดที่แสดงการทำงานนะครับ ผมก็จะไปต่อที่ทางเข้านะครับ เอ หนึ่ง นะครับของ Magnetic นะครับ หรือจะเป็นทางออกของ Selector ก็ได้นะครับ แต่ผมจะต่อเป็นทางเข้านะครับ ไปจ่ายให้กับหลอดไฟสีเขียวนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้วนะครับ เอ หนึ่ง นะครับ ผมจะเบิ้ลนะครับ เบิ้ลสายนะครับ เอ หนึ่ง ขั้วนี้นะครับ ไปจ่ายให้กับ หลอดไฟสีเขียวนะครับ นี่นะครับ เส้นนี้นะครับ เพื่อแสดงการทำงานของมอเตอร์นะครับ ส่วน หลอดไฟอีกหลอดหนึ่งครับ เป็นการทำงาน แสดงการทำงานของมอเตอร์ overload นะครับ ผมจะไปต่อ N contact เอ็น โอ นะครับ ของ overload นะครับ สังเกต contact เอ็น โอ นะครับ จะมี contact ที่มีหมายเลข เก้าสิบเจ็ด กับ เก้าสิบแปด นะครับ ในกรณีนี้เราต้องเบิ้ลสายนะครับ จาก เก้าสิบห้า นะครับ ไปจ่ายไฟให้ เก้าสิบเจ็ด ก่อนนะครับ แล้วถึงจะออกมาเป็น เก้าสิบแปด เพื่อไปจ่ายหลอดนะครับ เดี๋ยวมาดูในการต่อนะครับ อันนี้เป็น เก้าสิบห้า นะครับ เราจะเบิ้ลสายนะครับ เบิ้ลสาย สังเกตการเบิ้ลสายนะครับ ไปที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ เพื่อไปจ่ายไฟให้ contact เอ็น โอ นะครับ แล้วก็จะ ออกจาก contact เอ็น โอ นะครับ เป็น เก้าสิบแปด นะครับ ไปจ่ายให้กับหลอดนะครับ หลอดไฟสีส้มนะครับ ขั้วนี้นะครับ แสดงการทำงานของ overload นะครับ ในกรณีที่เกิดการ overload ของมอเตอร์นะครับ contact นะครับ จาก เอ็น ซี นะครับ ก็จะเปลี่ยนการทำงานมาให้ เอ็น โอ มีไฟเพื่อไปจ่ายหลอดนะครับ ก็จบการต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test วงจรกันครับ โดยการ เสียบปลั๊กแล้วก็ลองบิด selector switch ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับผมทำการ เสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยนะครับ เตรียมทำการ test นะครับ มาสังเกตหน้า contact ตรงนี้ก่อนนะครับ หน้า contact หน้า contact ที่เขียนว่า L นะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ จะเป็นการเข้าไฟแรงดันสามเฟสนะครับ ในการต่อเข้ากับมอเตอร์นะครับ แรงดันสามเฟสจะเข้ามาในขั้วนี้นะครับ แล้วออกจาก overload นะครับ มาขั้วนี้นะครับ อันนี้ออกไปจ่ายที่มอเตอร์นะครับ ส่วนจะควบคุมการทำงานมอเตอร์หนึ่งเฟสก็สามารถทำได้นะครับ ก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ อาจจะเข้า แอล หนึ่ง เป็นเส้นไฟ แล้วก็ แอล สาม เป็นเส้น N ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ overload ขั้วที่หนึ่งก็จะเป็น L ก็ได้ครับ อันนี้ขั้วที่สามก็จะเป็น N ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นวงจรควบคุมมอเตอร์นะครับ โดยการใช้สวิตช์ลูกศรตัวนี้นะครับ บิดเพื่อสตาร์ทนะครับ แล้วก็บิดเพื่อ stop นะครับ เดี๋ยวมาบิดการทำงานกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะบิดไปนะครับ แล้วสังเกต magnetic นะครับ จะถูกดูดเข้าไปนะครับ magnetic นี่จะเป็น magnetic ตัวเก่านะครับ ที่ผมเอามาต่อใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะบิดสวิตช์นะครับ สังเกตนะครับ magnetic จะดูดเข้าไปนะครับ อันนี้เกิดการเสียงค้างหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็น magnetic ตัวเก่านะครับ สังเกตหลอดไฟนะครับ สีเขียวจะแสดงการทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดนะครับ อ่า อันนี้เป็นการปิดนะครับ แต่ในกรณีที่เกิดมอเตอร์เกิด overload นะครับ ในกรณีที่เราเดินมอเตอร์นะครับ คือสตาร์ทมอเตอร์แล้วเกิดการ overload ของมอเตอร์นะครับ จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ อ่า อันนี้คือการเกิด overload ของมอเตอร์นะครับ ไฟสีส้มนะครับ จะแสดงการทำงานนะครับ ของการเกิด overload ของมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะปิดปิดวงจรก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ reset นะครับ reset ตัวสีน้ำเงินตัวนี้ครับ คือการ reset วงจรนะครับ กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อนะครับ และทำความเข้าใจเกี่ยวกับวงจร direct นะครับ โดยใช้ Switch Selector นะครับ เป็นตัว Start Stop Motor นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่อง ช่างKo Story ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณครับ